สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกับคลิปก่อนครับที่ส่วนที่กำลังร่วมกันจับกระบวนการลักลอบ ตัดไม้พยุงครับจากชายแดนไทยกัมพูชา อีกแล้วครับท่านกรม2123แล้วก็ เจ้าหน้าที่อุทยานนะครับ ลาดตระเวนร่วมจากการพิสูจน์ทราบ เป็นกองกำลังต่างชาตินะครับ ที่ทิ้งของกลางหลบหนีไว้นะครับ แล้วก็มียาเสพติดด้วยครับ คือไม่ได้ตัดอย่างเดียวนะครับ แต่ใช้ยามาล่อในการตัดนะครับเราติดตามดูกันครับผม ท้ายคลิปมาร่วมกินข้าวได้กันนะครับ ท้ายคลิปมีอาหารให้ร่วมทำงานเสร็จก็กินข้าวครับ อย่าลืมนะครับ เดินเดินกันไปครับ ตามพิกัดเสียงเลื่อยนะครับ ตามที่เรายินเดินไปก็ต้องหยุดฟังไปนะครับ จะเร่งรีบไม่ได้ ต้องระวังคนซุ่มยิงของเขานะครับ ถ้าเขามีเราต้องล้อมเขาก่อนนะครับ ค่อยเข้าปฏิบัติการได้ ตามภารกิจนะครับ จุดที่เลื่อยไม้นะครับฝ่ายตรงข้ามก็ได้เคลื่อนย้ายหลบหนีไปบางส่วนนะครับ ทีนี้เจ้าที่ร้อยรอทหารพรานอุทยานก็จะ พากันทำการเคลื่อนย้ายแบกไม้พยุงมาซึ่งจะทำการตัดไว้ ท่อนละ1 เมตรนะครับ หนักเข้าการเหมือนกันนะทั้งต้นใหญ่ๆตามชมกันครับ ก็กำลังพลท่านใดที่ไม่ได้แบกไม้ก็จะ ถือปืนให้เพื่อนนะครับ เพื่อความสะดวกในการ ลำเลียงไม้ลงมาจาก จุดที่ตัดพื้นที่เสี่ยงนะครับ ต้องออกมาก่อน มาตรวจ ทราบด้านนอกนะครับ ก็แบกกันไปครับผม แล้วเสร็จงานมากินข้าว ครับ
ทายแล้วบอก
ท้ายแล้วครับ โอ้ได้ยินเขา
ทยอยลำเลียงไม้ออกนะครับ
โอ้ท้ายสัมภาระเนี่ยนี่
เอาที่แบกลงมาแล้วว่าหัวหน้าจุ๊บคนไม่แบก ไว้ก่อน
ปรากฏว่าเรา พบ ไม้จำนวนนี้ซุกซ่อนอยู่ในป่านะครับ บริเวณนี้นะครับ แล้วก็เราก็ได้วางกำลังกันทั้งทหารพรานทั้งทหารร้อยรอนะครับที่ช่วยกันเพื่อจะ จับกลุ่มกับผู้ที่ลักลอบอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่าทั้งคืนครับเมื่อคืน เรา ไม่มีร่องรอยที่จะเข้ามาอีก เราตัดสินใจตรวจยึดวันนี้นะครับ มาทั้งหมดจำนวน9 9 9ท่อนครับเป็นไม้ชิงชันทั้งหมดนะครับ แล้วปรากฏว่าเราเจอ อุปกรณ์เสพยา ผมว่าน่าจะเป็น ไอซ์ นะครับ น่าจะเป็นไอซ์นะครับนี่หลอดโอ้หลอดยาบ้านะ นี่หลอดยาบ้าครับ ผม จึงเชื่อว่ากระบวนการทำไม้ มียาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ เมื่อวานได้ สอบสวนผู้ต้องหาเมื่อวานนะครับ ปรากฏว่าเขาบอกมาเมื่อวานมา 13 คน แล้วก็มีคนนำทางเป็นคนไทยด้วยนะครับ แล้วก็ กระบวนการนี้ ตอนนี้ออเดอร์เป็นไม้
สายเชียร์ว่าไงครับสายเชียร์
กับผมจนเครียด กินข้าว
ข้าวมาอยู่ทำแตง อร่อยนะจ๊ะ